สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ เอา ซื้อหลอดล่อแมลง มาก็ลองทำดู เนาะดูว่ามันจะเป็นยังไงจะได้ผลไหมอย่างที่โฆษณาไหม ได้แมงกะซอนวันละ10 กิโลพะนะ ถ้ามันได้วันละ10 กิโลจริง ผมจะซื้อมาอีกอย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็เป็น <laughs> 10หลอดเลยครับ แต่ตอนนี้ก็ลองทดลองดูก่อนฉะนั้นตอนนี้มันยังหัวค่ำอยู่เนาะมันยังหัวค่ำอยู่เลย ก็ยังไม่มีแมลงออกมา ต้องรอให้มัน มืดกว่านี้ไหมเนาะ ถ้ามืดกว่านี้แล้วก็คงจะมี แมลงมาบ้าง แต่มันก็คงไม่ถึงวันละ อะไรวันละ10 กิโลไหมอย่างที่เขาโฆษณา สักวันละ5 กิโลนี่ก็อยู่ได้แล้วไหมเนาะ ก็ลองดูก่อนเนาะพรุ่งนี้จะรู้ผล ซึ่ง ก็ ตอนนี้ก็ยังโพล้เพล้อยู่เลยนะครับ ยังโพล้เพล้อยู่เลย ยังไม่มืดจริง ฉะนั้นก็ ปิดก่อนไหมเนาะปิดไฟปิดก่อน แล้วรอติดตามอีกคลิปหน้าตอนที่ มันกำลังมีแมงมาเนาะตอนนี้ยังไม่มีครับ ขอ อนุญาตจบคลิปนี้ก่อนครับผม